สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารนะครับของบาสเกตบอล เอ็น บี เอ ครับ ซึ่งในวันนี้ครับก็เป็นเรื่องราวนะครับของดิเคมเบ้ มูตอมโบนะครับยอดเซนเตอร์จอมป้องกันนะครับในยุค เก้าสิบ นะครับที่เขาจะมีเอกลักษณ์เอกลักษณ์หนึ่งนะครับก็คือว่าเวลาสมมติว่าบล็อกคู่ต่อสู้ได้เนี่ยเขาจะทำท่าส่ายนิ้วไปมานะครับหรือ finger swag นะครับซึ่งแน่นอนว่ามูตอมโบเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ขึ้นชื่อเรื่องเกมรับมากนะครับได้เป็นผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยม สี่ สมัยนะครับแล้วก็บล็อกเฉลี่ยต่อเกมถึง สองจุดแปด ครั้งต่อเกมนะครับแล้วก็รวมถึงว่าปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เก้าสิบหก เนี่ยนะครับยังบล็อกได้เฉลี่ยถึง สี่จุดห้า ครั้งซึ่งสูงที่สุดในการเล่นอาชีพด้วยนะครับแล้วก็สูงที่สุดในฤดูกาลนั้นด้วยนะครับมูตอมโบครับได้เสียชีวิตลงแล้วนะครับจากโรคมะเร็งนะครับในสมองนะครับซึ่งถือว่าเขาต้องต่อสู้กับโรคนี้มาอย่างยาวนานนะครับเรียกได้ว่าหลังจากที่มูตอมโบเสียชีวิตลงนะครับบรรดาซูเปอร์สตาร์นักบาส เอ็น บี เอ ในยุคนั้นนะครับแล้วก็รวมถึงผู้เล่นในยุคปัจจุบันเนี่ยต่างไว้อาลัยกันมากนะครับเพราะมูตอมโบเป็นสัญลักษณ์ของคนที่สู้ชีวิตมากนะครับเขามาจากคองโกนะครับพูดได้ สิบเอ็ด ภาษานะครับแล้วก็รวมถึงว่ามีเกม rebound ที่ยอดเยี่ยมแล้วก็นะครับเอ่อเล่นบาสเกตบอลจนส่งตัวเองนะครับเอ่อเรียนหนังสือที่ college นะครับแล้วก็เข้าเรียนในเอ่อนะครับในระดับต่างๆ แล้วก็มา turn pro ได้นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตำนานอย่างแท้จริงครับก็เสียชีวิตลงไปแล้วนะครับก็ขอแสดงความเสียใจมาณตรงนี้ด้วยนะครับกับหนึ่งข่าวครับที่จะมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวนะครับของทางด้านเอ่อในวัน Media Day นะครับซึ่งในวัน Media Day วันนี้นะครับมันมีการถ่ายรูปร่วมกันนะครับของบรรดาซูเปอร์สตาร์หลายต่อหลายทีมเลยนะครับหนึ่งในนั้นก็เป็นซานแอนโตนิโอสเปอร์นะครับซึ่งสเปอร์ครับวิกเตอร์เวมบันยาม่าแล้วก็คริสพอลเนี่ยได้มาถ่ายรูปร่วมกันนะครับคนก็มีการแซวต่างๆนานานะครับด้วยส่วนสูงที่นะครับมันเหลื่อมกันค่อนข้างชัดเจนนะครับแต่มีประเด็นหนึ่งนะครับก็คือว่าทางด้านของเวมบี้เนี่ยดูหนาขึ้นนะครับนั่นทำให้สื่อมีการไปสัมภาษณ์แล้วครับว่าตัวคุณหนาขึ้นจริงหรือเปล่านะครับเวมบี้บอกครับบอกออกมาว่าน้ำหนักของเขามาเพิ่มขึ้นมาถึง ยี่สิบห้า ปอนด์นะครับจากฤดูกาลที่แล้วเนี่ยสองร้อยสิบ ปอนด์นะครับมาในตอนนี้นะครับสองร้อยสามสิบห้า ปอนด์เพิ่มมาอีก ยี่สิบห้า ปอนด์และ ยี่สิบห้า ปอนด์ที่เพิ่มมาเนี่ยมันเป็นกล้ามเนื้อทั้งนั้นเลยนะครับมันเป็นกล้ามเนื้อที่ค่อนข้างดุดันเลยนะครับนั่นก็คือทำให้ทางด้านของตัวเวมบี้เนี่ยแกร่งขึ้นและหนาขึ้นนะครับซึ่งก็ต้องรอดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับส่วน Media Day นะครับอีกทีมหนึ่งก็คือทางด้านของทีมบรุกลินเน็ตนะครับบรุกลินเน็ตนะครับทางด้านของเบนซิมอนนี่ก็ได้มาแล้วก็ให้สัมภาษณ์นะครับสื่อก็ถามว่าคุณจะเล่นในฤดูกาลนี้ไหวหรือเปล่านะครับเบนซิมอนตอบสวนทันทีเลยครับบอกประมาณว่าคุณก็รู้นี่ว่าผมคือผู้เล่นที่แข็งแกร่งนะครับผมผมคือผู้เล่นที่เก่งมากๆแน่นอนว่าที่ผ่านมาผมมีอาการบาดเจ็บแต่ถ้าผมหายดีผมก็คือจะเป็นหนึ่งในสุดยอดที่ผู้เล่นของลีกที่ดีคนหนึ่งเลยนะครับนั่นก็คือสิ่งที่เบนซิมอนตอบนะครับก็เรียกได้ว่ายัง สร้างความเชื่อมั่นนะครับให้กับแฟนๆบรุกลินนะครับแต่ก็ไม่รู้จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับแฟนๆคนอื่นๆที่ดูหรือเปล่านะครับและนี่แหละครับก็เป็นข่าวสารที่ผมนำมาฝากกันนะครับสวัสดีครับ